สวัสดีจ้า เข้าครัวกันอีกแล้วพี่น้องค่ะ ไข่เป็ดก็ยังเหลืออยู่ค่ะ จากคลิปที่แล้ว ที่น้องสาวเอามาฝากเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดข้าวผัดหมูสู่พี่น้องกินนะคะ ก็มีผักหยังเฮาก็ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ถั่ว บักเขือเทศ บักเขือตำบักหุ่งเฮานี่พี่น้องใส่ได้ กะหล่ำปลีแล้วก็หอมค่ะ หอมก็เป็นหอมแดงนี่พี่น้อง หอมแดงบ้านๆเฮานี่ล่ะ ก็เฮ็ดได้คือกัน ตั้งกระทะน้ำมันร้อนๆ น้ำมันพืชเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ไข่เป็ดลงไปค่ะ ไข่เป็ดหน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้อง เท่ากำปั้นนี่ล่ะ แต่สะออนหลาย แต่มื้อนี้เฮาสิเอาเป็นข้าวกล้องเด้อพี่น้องเด้อ กินหุงข้าวเป็นข้าวกล้องเด้อพี่น้อง มันเป็นข้าวผสมแหม อยากกินข้าวกล้อง ก็เลยลองเอามาผัดเบิ่งมันสิเป็นแบบใด มันจะน่ากินไหม ข้าวผัดข้าวกล้องใส่หมู ใส่ไข่เป็ดนะพี่น้อง เบิ่งทรงสีสันเป็นตาแซ่บอยู่เด้พี่น้องค่ะ ไข่เป็ดแดงงามงามค่ะ แล้วก็เอาหมูลงค่ะพี่น้อง เอาไปผัดให้มันสุกก่อนนะจ๊ะ แล้วแต่ไผสะดวกเด้อพี่น้อง บางคนก็เอาหมูลงก่อน แต่มื้อนี้บ่ใส่กระเทียมมันที่ตำเองเด้อพี่น้องค่ะ เอากระเทียมที่เราเจียวไว้แล้ว เดี๋ยวเอาไว้ทีหลังอันตรงนั้น เพราะเราเจียวกระเทียมไว้หลายค่ะพี่น้องค่ะ เอาไว้ท่าใช้ จั่งบ่เสียเวลาในการแบบมาคาทุบคาหยังอยู่แหมค่ะ เจียวไว้เป็นกระปุกใหญ่ๆไปโลด มันก็เลยใช้ได้โดนสำบายค่ะ บ่ต้องมาคาทุบคาแกะคาปอกคา โอ้ย สับละเอียดอีก แล้วก็ผัดค่ะพี่น้องค่ะ อยากกินหยังก็เฮ็ดกิน ขอบคุณวัตถุดิบจากทางไกลนะคะ ส่งมาฝาก น้องสาวกลับบ้าน จากบุรีรัมย์เขาเลี้ยงเอง อันนี้เป็นข้าวกล้องค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวกล้องแบบผสม ผสมข้าวเฮาธรรมดาเลยพี่น้อง ผสมข้าวขาว เป็นหุงข้าวแบบข้าวขาวผสมข้าวกล้อง แบบว่าคันสิเอาแต่ข้าวกล้องหลายมันก็สิ ย้านมันแข็งอะพี่น้องค่ะ แต่ก็เป็นข้าวกล้องหอมมะลินะคะ กินผสมไปก่อนให้มันหมดไปนำกันนะพี่น้องเนาะ ข้าวขาวก็หมด ข้าวกล้องก็หมด แล้วก็ผัดเลยจ้ะ เร่งไฟนะจ๊ะทุกคนค่ะ เร่งไฟมันแฮงค่ะพี่น้อง ข้าวมันสิได้ดีดโตไว แต่ก็บ่เคยผัดใส่ข้าวกล้องจักเทื่อเด้อพี่น้องค่ะ แต่เก๋ก็มักอัน ข้าวแบบบ้านๆ เฮาแหมค่ะพี่น้อง เอามาผัดแหม มันน่ะแซ่บอยู่พี่น้อง แบบมันก็ดีดโตอยู่ แต่ว่ามันก็มีความนุ่มของมันนะคะพี่น้อง แต่ละประเภทของข้าวเนาะ แล้วก็ใส่ผักลงไปค่ะ อยู่ในตู้เย็นก็มีถั่ว มีกะหล่ำ มะเขือเทศนิดหน่อย เฮาบ่มีหอมหัวใหญ่ เฮาก็เอาหอมหัวน้อยใส่ลงไปได้ค่ะพี่น้อง เฮ็ดกินได้คือเก่า มันก็หอม หัวหอมเหมือนกัน ใครใช้หอมหัวใหญ่ก็ได้เด้อ แล้วก็ผัดเลยค่ะ ผัดโดนแฮ่งแซ่บเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เรื่องข้าวผัดนี่ ผัดให้เม็ดข้าวมันดีดเลยก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ กระเทียมเจียวที่เจียวไว้ โรยลงไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ มันก็สะดวกกินสะดวกใช้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะเราต้องใช้อยู่แล้ว ปรุงรสจ้ะ มันสิมีรสดี เกลือ น้ำตาล ผงนัวนิดหน่อย ก็กลมกล่อมแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวติดตามด้วยซอสหอยนางรมนิดนึง แล้วก็ซีอิ๊ว ซอสฝาเขียวพี่น้อง เพิ่มความหอมไปนำกัน ปรุงหลายก็แซ่บหลายค่ะพี่น้องค่ะ แล้วแต่เฮาสะดวกเนาะ แต่ว่าเครื่องปรุงก็ขั้นพื้นฐานก็มีประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ละเลงเลยค่ะ เอาของแห้งๆ ใส่ลงก่อน แต่จริงๆ ก็ปรุงแค่นี้ก็แซ่บแล้วพี่น้อง เพราะความอยากคักเนาะ มีเครื่องปรุงซื้อมาไว้ เฮาก็ต้องใส่ลงไปพี่น้อง <laughs> มันก็สิเพิ่มความละมุนขึ้นอีกของข้าวผัดเฮาค่ะ คลุกเคล้า คลุกเคล้า โคเล่โคเล่ไป ใส่ลงไป นี่ค่ะ น้ำมันหอย บ่ใส่หลายพี่น้อง ซอสนิดหน่อย พอให้มันหอมๆ ขึ้นอีก ต่อไปก็ละเลงเลยค่ะพี่น้องค่ะ ผัดให้แห้งๆ ค่ะพี่น้องค่ะ กระทะกะทรงน้อยอยู่ แล้วก็ผัดจานเดียวก็พอดีเลยค่ะพี่น้อง อันนี้มันก็กระทะใหญ่อยู่เด้ กระทะอันบ่ใหญ่ปานใด กระทะกลางๆ เลยพี่น้อง กระทะเบอร์ 32 แหม แล้วก็นี่ค่ะ แล้วผัดข้าวหลายซื่อๆ เนาะ มันก็เลยเป็นกระทะน้อยไปเลย คลุกเคล้าจ้ะ ให้ทุกอย่างเข้ากันให้ดี ร้อนระอุนะพี่น้อง แล้วก็เร่งไฟขึ้นเลยค่ะ ข้าวผัดอะเร่งไฟแฮง หอมกระทะแฮงแซ่บเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เออเฮ้อ มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินข้าวผัดนำกัน ไข่เป็ดแซ่บๆ ไข่เป็ดเนื้อลูกใหญ่ๆ โตๆ ของฝาก อันมักค่ะก็ว่าของฝากนี่แหละพี่น้อง <laughs> สุขกายสบายใจ มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อยากหยังก็เฮ็ดกินเด้อค่ะเด้อ อันนี้เอามาฝากครอบครัว ก็ทำอันนี้แหละให้ลูกกิน ไปค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว เขาก็เอาต้นหอม อะไรก็ ต้นหอมซอย อันนี้ปลูกอยู่หน้าบ้านเด้อพี่น้อง <laughs> มันได้ห้าหกใบก็เลยมาซอยใส่ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า มาเด้อพี่น้องค่ะ แซ่บๆ นำกัน แล้วก็น้ำปลาพริกเรียบร้อยค่ะ ไปค่ะ แล้วมาพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ไปกินก่อน ตักฮ้อนๆ เสิร์ฟๆ เลยค่ะ เอาแตงวางอีกขอบๆ บีบมะนาวใส่แซ่บค่ะ ใผอยากกินก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งนะคะพี่น้อง เปลี่ยนจากไข่ไก่มาเป็นไข่เป็ดดู แซ่บมาก สวัสดีค่ะ